การสร้างธุรกิจให้กับประชาชนกันหน่อยนะคะแน่นอนว่าปัจจุบันนี้เนี่ยความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจทำให้ธุรกิจจะต้องเร่งสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้า
ครับ
แล้วก็เร่งพัฒนาคุณภาพเพื่อสร้างการเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทีนี้ภาคเอกชนจึงได้มีการจัดทีมสอนการสร้างอาชีพสร้างธุรกิจให้กับประชาชนในภูมิภาคค่ะ โดยทางบริษัทสยามซีเล็คชั่นจำกัดค่ะนำทีมโดยดรปิยสุนีปราสาททองโอสถชัยปานี และนายนพวินกิติรัตน์ไพศาลนักธุรกิจยุคใหม่ ที่มีประสบการณ์ในด้านการตลาดออนไลน์ และออฟไลน์มายาวนานกว่า สิบ ปี เล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างโมเดลธุรกิจออนไลน์ สร้างอาชีพอย่างยั่งยืนให้กับคนไทยทุกภาคส่วนค่ะ จึงได้นำทีมงานนะคะ ไปสอนการสร้างอาชีพสร้างธุรกิจให้กับประชาชน ในส่วนภูมิภาค ที่โรงแรมสยามออเรียนทัลอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา โดยมีการทำเวิร์กช็อปค่ะสอนการเริ่มต้นธุรกิจ และมีผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจ ไปร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์แก่ผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งร้อย คนนะคะ ก็ได้รับกระแสตอบรับเป็นอย่างดีจากผู้ที่ต้องการมีอาชีพ สร้างรายได้อย่างมั่นคงในระยะยาว และจะสามารถพัฒนาการทำงานทักษะออนไลน์สำหรับอาชีพได้ในอนาคตด้วยค่ะ